สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ครับ อย่าไปเก็บอย่าไปเก็บเอาอีกเอาอีก เอาอยู่ทำไมต่อไปต่อไป โอเคนะ ก่อนที่เส้นเสียงเราจะเหือดแห้งไปซะก่อนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราทุกคนในที่นี้เนี่ยก็รู้จักทั้ง3คนนี้ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอยากจะให้พี่ๆทั้ง3คนเนี่ยแนะนำตัวกับน้องๆมัธยมปลายนะครับที่มาร่วมงาน Open House ของเราหน่อยนะครับผม
โอเคครับ สวัสดีครับผมไบรท์นะครับ
ไบรท์นี่ก็เป็นนักแสดงนะครับแล้วก็เป็นพิธีกรด้วยแล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจ Astro ด้วย
ครับผม
นะครับ เจอกันมาตั้งแต่ช่วงปฐมนิเทศ วันปฐมนิเทศ
อ๋อใช่ครับเจอกันมาแล้วครับครับผม
ได้มาเจอกันด้วยนะฮะ ใครที่ดูไลฟ์ของน้องไบรท์วันนั้นในวันปฐมนิเทศที่มอกรุงเทพบ้าง เฮ้ยหลายคนอยู่นะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ยกไปก่อนนะ น้องไบรท์ก็ยินดีมากๆนะครับที่แล้วก็ขอบคุณมากๆที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้
ครับผมยินดีเช่นกันครับขอบคุณที่เชิญมาพูดเช่นกันครับพี่
ครับผม
สวัสดีค่ะธรรมชาตินะคะจาก TikTok ค่ะ
ธรรมชาติ
ค่ะ
ต้องบอกนี่ว่าไม่ใช่ชื่อในวงการ
ชื่อในวงการ
เอาไปชื่อในวงการแล้วจริงๆธรรมชาติชื่ออะไรนะ
ค่ะ ชื่อธรรมชาตินี่แหละค่ะชื่อธรรมชาติเลยแล้วหนูก็รู้สึกว่าเอ้ยตายแล้วเราหน้าตาดีโดยธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหมเราก็เลยเอาชื่อนี้มาตั้งเลย
ใช่
พี่ใบยิ้มก็เขิน
ธรรมชาติกึ่งกลางเลยนะ
ตัวเล็กเลยค่ะวันนี้ก็รู้สึกว่าผู้ชายลุมล้อมอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งจีทั้งไบนี่โอ้พร้อมเลย
ค่ะ ค่ะ
คือ TikTok ของเราเนี่ย พี่ทราบมาว่าเพิ่งเริ่มตอนที่ช่วงโควิดที่ผ่านมาด้วย
โควิดเองใช่แล้วก็ขอบคุณนะฮะที่ได้กระแสตอบรับดีๆจากทุกคนนะคะแล้วก็รู้สึกว่าจะตั้งใจทำมันให้ดียิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าทุกคนนี่แหละให้กำลังใจขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ครับ ครับผมเดี๋ยวเราพูดคุยเจาะลึกเรื่องของ TikTok กันต่อนะครับมาที่อีกท่านหนึ่งบ้างครับ
จีสุภัทรดาราวานครับจาก YouTube เซจีครับ
น้องจี นะครับมาพร้อมกับความสูง 190 นะฮะ เมื่อกี้เจอในห้องแต่งตัว จีสวัสดีครับ คอนี่แทบเคล็ดเลยทีเดียว
ใส่บูทมาด้วยครับเลย
ใส่บูทมาด้วยนะฮะบูทก็ประมาณ 3-4 เซน
3-4 เซน
สบายๆนะครับน้องจีก็เป็นยูทูบเบอร์ซึ่งมีคน subscriber มากกว่า 268,000 คนนะฮะถ้าจะ to be exact ก็คือ 268,560 x เพิ่มขึ้นทุกๆวินาที
ครับผมตอนนี้ก็ขึ้นเรื่อยๆอยู่
ตอนนี้ก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับรวมถึง follower ใน IG ของไบค์เช่นกัน
ครับ
ก็จะขึ้นกันไปตลอด
10 ล้านยังครับ
นะฮะวันนี้ก็ขอบคุณทั้ง3คนมากๆเลยนะครับผมทีนี้มาพูดถึงเรื่องของคณะแล้วก็สาขาที่ทั้ง3คนนี้เรียนอยู่กันบ้างดีกว่าไบรท์ครับตอนนี้ศึกษาที่คณะอะไรฮะ
ตอนนี้ผมเรียนที่ BUI ครับเป็นMarketing ครับผมเป็นภาคอินเตอร์ครับ
ครับผมปีอะไรนะครับไบรท์
ตอนนี้ปี 3แล้วครับปี 3แล้วครับ
ก็ใกล้แล้วใกล้ที่จะเข้าสู่ช่วงเวลาที่เราจะจบการศึกษาไป
ใช่ครับจริงๆก็ใกล้แล้วครับ
ครับผมพูดถึงคณะพูดถึง marketing หน่อยว่าเราไปเจออะไรที่ marketing บ้าง
โอ้โหจริงจริงๆที่ดีที่สุดเลยสำหรับผมเป็นอาจารย์ครับ
ครับจริง
อาจารย์ที่ marketing นี่คือน่ารักมากๆช่วยเหลือแล้วก็จริงๆไม่ได้ช่วยแค่เรื่องเรียนด้วยครับเวลาแบบมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องตัวเองหรือว่าเรื่องธุรกิจอะไรเงี้ยไปปรึกษาอาจารย์ก็พร้อมช่วยตลอดเลยครับ
ครับ ครับ จริงอันนี้ผมเห็นด้วยเลยนะเพราะว่าสมัยที่ผมเรียนอยู่ที่นี่เนี่ยอาจารย์ก็มีเป็นส่วนที่สำคัญมากๆกับการที่ทำที่ผลักดันเราแล้วก็ช่วยเหลือเราอย่างทุกเรื่อง
ใช่เลยครับ
นะครับธรรมชาติเหรอครับเรียนอยู่คณะอะไรปีอะไรครับ
ค่ะตอนนี้อยู่ปี 4 แล้วค่ะนิเทศศาสตร์ของภาควิชาสื่อสารแบรนด์นะคะตอนนี้อยู่ปี
ครับ
4 บอกว่าโอเครู้สึกว่าเริ่มที่จะต้องออกไปเผชิญโลกและก็หวั่นๆนิดนึงแต่ว่าเราก็มั่นใจเพราะว่าด้วยความที่พื้นฐานที่อาจารย์ส่งให้เราเนี่ยมันโอเคมากๆนะฮะสำหรับที่เรารู้สึกว่าได้ร่ำเรียนตลอด
ครับ
4 ปีที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าเราก็พร้อมแล้วที่จะเผชิญโลกกว้างค่ะ
ครับวิชาสื่อสารแบรนด์เนี่ยมันเรียนเกี่ยวกับอะไรครับธรรมชาติ
ค่ะ ก็คือมันจะมีทั้งแบบว่าการสร้างแบรนด์การแบบว่ารู้จักเข้าใจองค์กรนะฮะในการที่จะทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็สิ่งที่เราให้ความสำคัญแล้วก็คิดว่าเราได้มาปรับใช้ในชีวิตมากที่สุดก็คือการสร้างแบรนด์บุคคลนะก็คือเราได้มาปรับใช้จริงๆเลยจนทุกวันนี้ครับ
ครับ โอเคจีนะครับศึกษาอยู่ที่คณะอะไรปีอะไรครับ
นิเทศศาสตร์ครับปี 4 Broadcasting ครับ
ครับผม broadcasting นะฮะซึ่งจริงๆเดี๋ยวตัววันนี้เนี่ยน้องๆที่มา BU Open House เนี่ยก็สามารถไปเดินชัวร์อะไรล่ะชม
ชม
จะชมมาผสมกับทัวร์นะก็สามารถเดินทัวร์ตามคณะได้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับขายคณะเราหน่อยจี
ก็คณะ Broadcasting นี้จริงๆยุคนี้นี่ใช้เยอะเหมือนกันนะครับเพราะในเรื่องเหมือนการแบบกำกับภาพอะไรต่างๆเพราะ
ครับ
YouTube อย่างที่ผมทำอยู่ก็ใช้ Broadcasting เหมือนกัน
ครับ
เหมือนที่เรียนมาก็ได้ใช้หมดเลยครับพวกเรื่องแบบสีภ พ sequence หรือลำดับภาพอะไรต่างๆ ก็ได้ใช้เหมือนพอด้วยความที่มหาลัยสอนดีด้วยครับก็เลยผลตอบรับกับงานที่ออกมามันก็เลยดีครับ
ครับ นะก็ถือว่า มันทุกอย่างมันเกี่ยวข้องแล้วก็อะไรฮะ เจ้าลำโพงอย่าดื้อสิเจ้าลำโพง ทุกอย่างมันเกี่ยวข้องแล้วก็เกื้อหนุนกันตลอดเวลานะครับทีนี้มาขอพูดถึงไบรท์บ้างนะฮะ
ครับผม
จริงๆไบรท์อาจจะเล่าไปหลายครั้งแล้วแหละแต่วันนี้อาจจะถามอีกสักครั้งหนึ่ง
อ่า พอได้เลยครับพี่
เรื่องของจุดเริ่มต้นนะครับในการเป็นนักแสดง
ครับ
แล้วก็มีชื่อเสียงทุกๆวันนี้นะครับจุดเริ่มต้นในอาชีพของไบรท์มันเกิดขึ้นมาจากไหน
จุดเริ่มต้นจริงๆคือผมแค่อยากจะ หาเหมือนหารายได้เสริมครับ
ครับ
ประมาณว่าเราอยากซื้อของอยากซื้อนู่นซื้อนี่แต่เราไม่อยากจะรบกวนที่บ้านเราก็ไปหางานเองอะไรเงี้ยครับแต่เราก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมัน
ครับ
เหมือนเราไม่หยุดเลยครับพอเราไม่หยุดวันหนึ่งมันก็ได้เจอโอกาสที่มันใช่ เวลาที่มันเหมาะอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดก็คิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าเราหยุดทำเราไม่ได้ทำมาจนถึงวันนี้เราก็อาจจะไม่ได้แบบมีวันนี้อะไรเงี้ย
แสดงว่าเราต้องขอบคุณตัวเองนะ
ด้วยครับ
ที่เราไม่ยอมแพ้แล้วก็ไม่ย่อท้อ
ครับผม
ครับผมสมัยก่อนต้องอยากได้บีบีเนาะ
เช้าบิน
เมื่อก่อนยังอยากได้แบบเอาไว้แบบ ปิงปิงปิงอะไรเงี้ยเก็บตังค์ซื้อ
อ่า ครับ
นะฮะเจอไบรท์มาตั้งแต่ Strawberry Cheesecake
ครับพี่ใช่
ตอนนั้นคือไบรท์อายุเท่าไหร่ฮะ
<laughs> ผมเริ่มสตรอเบอรี่ตอนประมาณ กำลังจะขึ้น15ครับ
ครับโอ้กระเตาะเลย
14 14กว่าๆครับ
14 ฮะแก๊งนั้นก็จะมี
คลัสเตอร์มีพี่พันธ์มีเอนจอยน้ำตาล
พัตเตอร์ ครับ
มีพี่โซมีประมาณ10คนครับ
ครับอ๋อจริงๆช่วงนั้นเป็น Strawberry Cupcake แล้ว
ใช่เป็นโอ้ยเป็น <laughs> ครับเคครับเคก็จะมีผู้ชายเพิ่มมา4คนแล้วก็มีผู้หญิง6คนครับ
ครับผมแล้วก็เดินทางในวงการบันเทิงมาจนถึงทุกวันนี้
ใช่
นะครับไบรท์คิดว่าสิ่งสำคัญที่ ทำให้เรากลายเป็นศิลปิน
อืม
เป็นนักแสดงที่มีคุณภาพเนี่ยสิ่งสำคัญก็คืออะไร
ผมว่าเราต้องไม่หยุดเรียนรู้ครับผมรู้สึกว่าในแต่ละวันเราสามารถทำงานของเราให้ดีขึ้นได้ตลอดไม่ว่าจะในด้านของ การแสดงหรือว่าเราเป็นพิธีกรการพูดหรือว่าผมเป็นนักร้องการร้องเพลงอะไรเงี้ยคือเราถ้าเราไม่หยุดพัฒนาตัวเองเนี่ยคือเราไม่ได้ว่า จบมหาลัยแล้วคือเราหยุดเรียนรู้อะไรเงี้ยจริงๆชีวิตเราเรียนรู้ได้ไปตลอดเราทำให้งานเราดีขึ้นได้ตลอดถ้าเราพัฒนาตัวเองตลอดผมก็มองว่ายังไงเราก็ไปข้างหน้าได้เรื่อยๆอยู่แล้วครับ
ครับผมแสดงว่า จุดสำคัญเลยก็คืออย่าหยุดที่จะเรียนรู้
อ่าใช่ครับ
ถ้าเราอยากจะเป็นนักแสดงที่ดีขึ้นเราก็เรียนการแสดง
ใช่คือเรา
ค้นหา อะไรใหม่ๆในร่างกายของเรา
อะไรที่เรา รู้สึกว่าขาดแล้วก็ไปเติมมันให้งานเรามันดีขึ้น
ครับผมทีนี้มาที่พี่จีบ้างนะครับ
ครับ
ครับ
เป็นยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามเยอะขนาดนี้จุดเริ่มต้นในการทำ YouTube ของจีคืออะไรครับ
ถ้าจุดเริ่มต้นเลยมาจากความไม่มีอะไรทำแล้วก็อยากทำเล่นๆด้วยความที่ผมสนิทกับเพื่อนคนหนึ่งมากๆแล้วก็แบบอยากถ่าย
ครับ
เก็บไว้
พูดชื่อออกมาเขาเป็นใคร
ชื่อเซฟครับ
อ๋อ สนิทกัน
ฮะ
ฮะ
ไม่ได้เกลียดกัน
ครับ
ก็เหมือนเลยอยากทำแบบเก็บ memory ไว้ก็เลยเลือกที่จะแบบ ทำออกมาเป็นรูปแบบคลิปดีกว่าเพราะตอนแรกเหมือนผมเป็นพวกชอบถ่ายอะไรตลกๆมันก็เป็นคนถ่ายอะไรตลกๆเก็บไว้ในโทรศัพท์อยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยเอามา process เป็นคลิปเท่านั้นเอง
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของ YouTube ด้วย
ใช่
ทำมานานไหมฮะพี่จีครับ
ปีหนึ่งครับประมาณปีหนึ่งได้ปีกว่าๆนิด
โอ้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดผู้ติดตาม subscriber ขึ้นเร็วเหมือนกันนะกับ1ปีนี้นะครับและแผนการต่อไปในอนาคตของช่อง
ๆ
Save C จะเป็นยังไงบ้าง
ถ้าตัวผมเองผมคงไม่ได้อยู่ในวงการแต่ว่าตัวเซฟเองก็เหมือน เดินเส้นนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็
แต่ยังทำคลิปด้วยกันอยู่ใช่ไหมฮะ
มีครับผมไม่ได้ครับ
ครับผม ได้เลยนะฮะ รอนะรอดู เขาบิดทำไม จีบิดนี้เลย
อ๋อไม่มีอะไรอ๋อ
ไม่อ๋อเมื่อยหลังใช่ช่วงนี้มีแต่คนทักนะว่าหลังคอมขยับมาหน่อยนะธรรมชาติ
ค่ะ
ก่อนหน้าที่เราจะมาเป็น TikToker เราเป็นนักศึกษานักล่าปริญญานะฮะก่อนนี้ทำอะไรมาก่อนที่จะเป็น
ใช่ ใช่
TikToker หรือเปล่า
เมื่อก่อนเอาจริงๆนะหนูเริ่มทำแบบว่าพวก YouTube อะไรเงี้ยมานานมากแล้วนะครับทำประมาณ
ครับ
7-8 ปีคนผู้ติดตามประมาณ 2,000 อะไรเงี้ยลงคลิป
ครับ
6 วิวอะไรเงี้ยแล้วก็เลยว่าเฮ้ยเริ่มไม่ได้แล้วอะไรใช่ไหมฮะแล้วประมาณ
ฮะ
2 ปีที่ผ่านมาหนูก็เลยเริ่มผันตัวเองไปเป็นเบื้องหลังไปเป็นนักตัดต่ออะไรเงี้ย ทำประมาณสายเนี้ยแบบว่านักตัดต่อบ้างทำไลฟ์ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยฮะแล้วก็จนมามีโอกาสช่วงโควิดเนี่ยที่ผ่านมาคนอื่นอยู่บ้านกันใช่ไหมฮะก็เด็กก็หยุดอยู่บ้านผู้ใหญ่ก็หยุดอยู่บ้านอะไรเงี้ยอ่ะเป็นโอกาสอันดีเลยแล้วก็เลยลองทำบ้างเพราะว่าตอนนั้นกระแสเจนุ่นโบเนี่ยกำลังมาใน
ครับ
TikTok อะไรเงี้ยแล้วก็
เออ ใช่
เฮ้ยยังไงดีนะแล้วก็รู้สึกว่าลองสักหน่อยละกันอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่เราก็เป็นคนที่ขยับเนื้อขยับตัวก็ไม่ตรงจังหวะแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่าถ้าเกิดเราเต้นนี่ก็คือคงจะไม่มีคนดูเหมือนเดิมอะไรเงี้ยใช่แล้วก็เลยบอกว่าตัดสินใจในการที่จะเป็นพูดแบบคอนเทนต์เกี่ยวกับพูดเพราะเราก็ชอบพูดอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะก็
อ่า ครับ
พูดลงไปอัดคลิปพูดไปเรื่องเจนุ่นโบนะเจนี่โบยังไงอะไรเงี้ยฮะก็ทำไปทำมาอุ้ยตายคนดูเยอะอะไรเงี้ยรู้สึกว่าตายแล้วทั้งชีวิตฉันนี่คือวันที่ฉันรอคอยอะไรเงี้ยฉันก็เลยบอกว่าโอเคเริ่มมีไฟเสียจากนั้นก็เลยบอกว่าเริ่มอัพคลิปลงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆวันละ5คลิปบ้าง6คลิปบ้าง10คลิปบ้างอะไรเงี้ย
เออ โหเยอะนะนั่นน่ะ
ใช่พออัพวันละ10คลิปอุ้ยตายคนดูเยอะทุกคลิปแล้วก็เริ่มมีไฟเลยนะฮะเราก็เลยแบบอัพต่อวันละ10คลิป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 แล้วก็หาเรื่องพูดได้เรื่อยๆนะฮะ
ครับ เออ
เดี๋ยวพอบอกว่า ผ่านมาได้สักเดือนหนึ่งผู้ติดตามตอนนั้นคือประมาณ 40,000 แล้ว 40,000 ก็คือ ขนลุกขนพองชีวิตนี้จะมีอะไรแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็ด้วยความที่เราไม่ยอมแพ้อะไรเงี้ยเราก็ทำต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าด้วยความที่คนรอบข้างเราสนับสนุนด้วยนะฮะก็ทำมาเรื่อยๆจนมาครบ1เดือน1เดือนได้ประมาณ
เออ
200,000 ผู้ติดตาม
ครับ
แล้วก็โอเคกัดฟันทำมา3เดือน3 เดือนตอนนั้นได้1 ล้านแล้ว1 ล้าน
เฮ้ย บ้านะ
ใช่ก็ซื้อมาหลายแสนอยู่ครับผู้ติดตาม
เออเอา
ไม่ใช่
อันนี้ซื้อเราแหมออร์แกนิกล้วน
ใช่ค่ะ ก็1 ล้านผู้ติดตามใน 3 เดือนจากนั้นแล้วก็โอเคเริ่มที่จะเห็นความสำคัญแล้วว่าคนดูให้ความสำคัญเราเยอะใช่ไหมฮะแล้วก็ควรที่จะมีการคัดกรองคอนเทนต์แล้วก็คุณภาพให้มันดีขึ้นในการที่จะลงมาหลังจากนั้นเราก็ลดปริมาณลงแล้วก็เพิ่มคุณภาพให้มากขึ้นจากนั้นก็ลงมาละ2บ้าง3บ้างอันนี้ก็ฝากช่วยดูช่วยติดตามด้วยนะคะ
ครับ เอออะ ธรรมชาติสะกดเลยสะกด
ค่ะอะไรนะฮะ
THAM
THAMMACHAD ค่ะ
ก็ฝากไปติดตาม
ธรรมชาติฝากด้วยนะคะ
TikTok ของธรรมชาติด้วยนะครับผม
ใช่
1.7 ล้านแล้วว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่คนดูเยอะมากเลยนะ
ค่ะ
คนเล่นเยอะมากเลย
ใช่ใช่ช่วงนี้คนเล่นเยอะค่ะถ้าเกิดใครที่แบบอยากทำนี่ก็สนับสนุนเลยนะฮะใช่โอกาสเปิดง่าย
ฮะ เออ ไว้มีบ้างไหมทำเป็น TikTok ไว้
โอ้โหน่าจะไม่ถนัดครับผม
พี่ก็ลองแล้ว
เต้นไม่เป็น แต่จริงๆดีมากนะคือเหมือนเขาการทำ YouTube 7-8 ปีที่ผ่านมาไม่ได้ทำให้เสียเปล่าเลยเหมือนว่าได้ฝึกมาเรื่อยๆแล้วก็มาได้มาปล่อยของในวันนี้มีผู้ติดตามมากมายสุดยอดมากครับ
ค่ะ
ธรรมชาติเราอย่าเสียอาการสิอย่าเสียอาการ
คือถ้าเทียบไทม์ไลน์กันเหมือนเขาเริ่มทำ
อยาก
YouTube วันที่ผมไปอยู่สตรอเบอรี่
อ่า
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ก็ประมาณเดียวกัน
มันก็คือเป็นอะไรที่เราได้ฝึกฝนนะครับ YouTube แล้วก็ฝึกการพูดมาผ่านตัวมาดูเบื้องหลังแล้วก็ฝึกวิธีการตัดต่ออะไรเงี้ยพอได้มาถึงมาสักวันหนึ่งพอโอกาสมันเข้ามาเราก็ได้องค์ประกอบที่เราเรียนมาทั้งหมดมาใช้ในการปรับใช้อะไรเงี้ย
ครับผมทีนี้กลับมาที่น้องไบรท์บ้างนอกจากเป็นศิลปินแล้วเนี่ยเรายังเป็นเจ้าของแบรนด์ Astro ด้วย
ครับผม
นะครับอยากจะให้เล่าไหนใครมีบ้างใครมีเสื้อ Astro
มีกันหรือยังคะ
น่ารักมาก
ไหนใครใส่มาบ้าง นี่ไง
อุ้ย
จุดเริ่มต้นของแบรนด์นี้เนี่ยมันมาจากไหนครับไบรท์
จริงๆจุดเริ่มต้นเนี่ยผมจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะทำเสื้อผ้าด้วยจริงๆอยากจะทำเป็น
ครับ
stuff ที่แบบว่า คือ Astro มันมาจากคำว่าดาวเคราะห์ใช่ไหมครับผมมารู้สึกว่าอยากจะทำสินค้าที่มันได้ช่วยโลกเราขายไลฟ์สไตล์เราขายความรู้สึกว่าแบบ ซื้อของของเราเนี่ยคุณนอกจากคุณได้สินค้าที่มีคุณภาพที่ดีไซน์แล้วคุณยังได้ช่วยโลกด้วยคุณยังและนอกจากนี้ผมยังมีแบ่งไปทำเป็นพวกแบบ CSR ด้วยอะไรเงี้ยคือไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะขายของเดียวจริงๆมันเป็นเหมือนเป็นแบรนด์ที่ผมอยากจะทำเพื่อช่วยสิ่งแวดล้อมด้วยมากกว่าแต่ว่าด้วยความที่แฟนๆก็แบบว่า
อ๋อครับ ครับ
พี่ไบร์ทครับหนูซื้อกระบอกน้ำหนูใช้ได้ทีละอันค่ะหนูอยากได้เสื้อเพราะเสื้อใส่ได้บ่อยอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยเริ่มมีเป็นพวกการเมนต์ออกมาด้วย
ครับคือจริงๆจุดเริ่มต้นมาจากที่เรื่องของเป็นกระบอกน้ำก่อน
ใช่เป็นแบบตอนนั้นคือคิดว่า เราอยากจะลดการใช้พลาสติกเรารู้สึกว่าถุงพลาสติกมันจะมีช่วงที่แบบเขาไม่แจกถุงพลาสติกกันจำได้ผมก็เลยแอบมีไอเดียขึ้นมาว่าเอ้ยถุงผ้าก็น่าสนใจ
ครับ ใช่ใช่ อืม
ได้ลดถุงพลาสติกคนกำลังต้องการแล้วก็อย่างพวกแก้วน้ำพวกอะไรจริงๆมันสิ้นเปลืองมากแก้วพลาสติกเรากิน2 ทีเราทิ้งแล้ว
ครับ เออ แล้วเราก็ทิ้งละ
ถ้าเรา แค่เปลี่ยนมาใช้กระบอกน้ำถ้าทุกคนใช้กระบอกน้ำเราลดขยะได้ปีนึงหลายหลายพันตันมากเลย
อ่า
ก็เลยมองว่าตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ตอนนี้ก็จะต่อยอดไปจากคอตรงนี้เลย
ครับจริงๆผมเห็น Astro เนี่ยตั้งแต่สมัยที่ทำแรกๆเลย
ครับ
แล้วมันเติบโตเร็วมากคือพอแฟนๆให้อยากที่จะให้มีเสื้อด้วยเนี่ยมันก็ยิ่งตอกย้ำความเป็น
ครับ
Astro ของไบรท์มากขึ้นกว่านี้อีกอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับผมตอนนี้ก็พยายามจะหาอะไรใหม่ๆมาให้กับแฟนๆด้วยครับ
ครับผม
ก็ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยครับที่ถ้าไม่มีแฟนๆสนับสนุนตั้งแต่ตอนเริ่มก็มันก็ไม่ได้มาเร็วขนาดนี้ครับ
ตบมือให้กับตัวเองนะฮะ ได้ข่าวว่ายอดขายของ Astro Stuff นะฮะทะลุแสนล้านไปแล้ว
เยอะเยอะไปครับพี่
เยอะไปเยอะไป
เยอะไปครับ
นะฮะแล้วทีนี้ของชิ้นหน้าไบร์ทคิดว่าอยากจะทำอะไรออกมาแบบที่มันเป็นไลฟ์สไตล์บ้าง
ครับ ต้องรอติดตามครับ
รอติดตามนะ นะครับทีนี้เนี่ยกลับมาถามจีบ้างนะครับ
ครับ
นอกจาก ยูทูบเบอร์ที่จีได้ทำอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
เป็นเจ้าของแบรนด์ด้วย
อ่า
นะครับแบรนด์ของจีมีชื่อว่าอะไรครับ
ถ้า หลักๆตอนนี้แล้วกันเอาเป็นร้านทองก็ได้ครับ
ครับ
ครับผมก็ โอ้พูดยากเหมือนกันพี่ท็อปเพราะว่าผมทำผมเหมือนผมโตมากับธุรกิจนะครับเลยแบบเหมือนมีปลีกย่อยอะไรเล็กๆอะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับผม
แนวๆนั้นครับ
ร้านทองนี่คือเราเริ่มต้นเองเลยหรือเปล่า
ก็ ไม่ครับของพ่อแต่ว่าผมเอามาเขาเรียกว่าอะไรบูรณะใหม่ครับในแบบ
ครับ
ครับผมบูรณะ
บูรณะ คือเอามา
เอามา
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 เอามาทำใหม่ใช่ใช่
พัฒนาใช่ไหม
ฮะ
ครับผมก็มาทำใหม่
โอเคบูรณะ
ครับผม
ครับผม
ก็เหมือนเขาก็จะทำในแบบฉบับของเขาไปใช่ไหมครับผมก็เอามาทำในแบบฉบับที่เศรษฐกิจต่างๆของช่วงปี2020มันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องให้มันไหลต่อไปได้
ครับ ก็คือเอาเหมือนเอาของธุรกิจที่มีอยู่แล้วทางบ้านเนี่ยมาดูแลต่อสักสาขาหนึ่ง
ใช่ใช่
อะไรประมาณนี้
ก็แล้วก็มีของตัวเองด้วยนิดหน่อยครับผมแต่ว่ายังไม่เปิดจะมีโอ้ยแต่ว่ายังไม่ได้ลงอะไร
ครับ
ช่วงเป็นช่วงเวลาขายของ
เลย
เป็นช่วงเวลาขายของแล้วจี
ช่วงเวลาขายของครับผม
จะขายอะไรก็ว่าไปลูก
ครับผมขอ15วินาที
โอ้เอาไปเยอะๆเลยยาวๆ
ครับผม เดี๋ยวจะมี represent SGSUPWT นะครับ SG สุพัฒน์เป็นแบบ7แบรนด์7 days นะครับผมก็จะออกแบรนด์ละตัวนะครับ7วันตามชื่อแบรนด์ตาม SGSUPWT เลยครับ S ตัวหนึ่ง G ตัวหนึ่ง S ตัวหนึ่ง U ตัวหนึ่ง P ตัวหนึ่ง A ตัวหนึ่งแล้วก็ T อีก2ตัว
ครับตัวทั้งหมดกี่ตัว
เจ็ดแบรนด์ก็คือเราไม่ต้องขายแล้วให้น้องขายไปเลย
มี 7 แบรนด์
แล้วน้องน่าจะขายทุกอย่าง
7 วัน
7วัน7แบรนด์ครับ
เราก็ช่วยกันได้คือไปที่ Instagram ของ G
ของจีก็ได้
SG สุพัฒน์
ครับ
ครับผม7วัน7แบรนด์
ครับ
มันจะประกอบไปด้วยอะไรที่ผมตื่นเต้น
ยังไม่บอกแล้วกันครับเพราะยังไม่เสร็จ
โอเค ได้เดี๋ยวเสร็จแล้วบอกที
รอติดตามครับครับรอติดตามเลย
นะครับ แล้วจีคิดว่าเคล็ดลับอะไรที่ทำให้เราเนี่ยสามารถมัดใจแฟนๆได้เยอะขนาดนี้
ไม่ผมไม่รู้สึกว่าผมมัดได้
อาจจะเป็นเรื่องความถ่อมตัวอย่างนี้หรือเปล่า
มัดได้ไหมครับ
ไอ้กลุ่มหน้านี่คือมัดแล้วลากกลับบ้านด้วยนะครับ
ไม่ผมเป็นตัวเองเลยครับผมแบบผมไม่ได้คิดแบบ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรเท่าไหร่เหมือนเป็นตัวเองไปเลย
รักเราที่เป็นเรา
จะไม่ดีก็ไม่ดี ใช่ผมไม่ดี
ครับ
ซึ่งผมว่า
ไปเลย
มันดีที่สุดแล้วนะ